อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระโดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะวันนี้เราก็มาดู สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ องค์ที่ สามของผมนะครับ อืม องค์ที่สามนะครับ อืม ก็เป็น สมเด็จแหวกม่านนะครับจริงๆสมเด็จแหวกม่านวัดระฆังก็มีนะครับ ก็คือแต่ว่าด้วยความที่ มีทำกันมาเยอะนะครับ แม้แต่เนี่ยรุ่นลูกศิษย์อะนะครับเขาก็ทำต่อนะครับแหวกม่านเนี่ยนะครับ ก็คือพระนาควัดระฆังเนี่ยนะครับเขาก็ทำ แล้วหลายหลายวัดเลยเขาก็ทำเยอะเลยนะครับ ก็ตัดปัญหาไปนะครับ เนี่ย เขาก็เล่นบางขุนพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จบเลยก็คือดูตัวตัดนี่ก็พอนะครับ เนี่ย ตัวตัดบางขุนพรหมนะครับ เห็นไหมตัดฉลับแบบนี้เห็นไหมเห็นด้านขอบด้านข้างทั้งสองสองฝั่งเห็นไหมตัดฉลับ จะเห็นขอบหลังนะครับ เออมันเป็นบางขุนพรหมบางขุนพรหมกุเก่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแหวกม่าน แต่สมเด็จโตปลุกเสกได้ทำพิธีแน่นอนนะครับ ก็คือตัดปัญหา อ่าเปิด แฟลชนะครับ อันนี้เขาก็มีการ เอ่อเหมือนลงรักปิดทองนะครับ อืม แต่ว่าตรงตรงเนี้ยทองคำเหมือนเขาว่าเขาเขาเขาปิด รอรองเอาไว้ตรงตรงฐานบล็อกนะครับ แล้วเขาก็ผสมเนี่ย น้ำยารักแดงเนี่ยนะครับ ผสมลงไป ในกับน้ำยาตังอิ๋วน้ำยาเคลือบโอ่งมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม สักครู่นะครับ เนี่ยทองคำจะ อ่าผสมกับ อันนี้เลยนะครับ ติดติดแน่นเลยนะครับเนี่ย องค์พระเนี่ยนะครับ มาดูแคลแคลไซต์นะครับเนี่ย ก็คือก็ยังมีเส้นขอบของระฆังนะครับ อืม แต่อย่างเงี้ย สร้างที่บางขุนพรหมนะครับเนี่ยทำให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ อืม แต่ตอนที่แตกกุ สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็คือเสียหายไปเยอะนะครับ มีใช้ได้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าองค์ครับ สำหรับบางขุนพรหม อืม เรามาลองดูกล้อง เล่นกล้องโทรทัศน์แล้วกันนะครับ ดูเกล็ดกระดี่ของทองนะครับ ทองคำ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณเนี่ยช่วงยุคกลางๆเลยนะครับ ของของในวังบางขุนพรหมนะครับเนี่ย ก็สำหรับแหวกม่านก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ มีฐานแบบว่าเป็นเป็นเป็นชั้นๆแบบนี้ก็มีนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนฐานบัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูที่เนื้อดูที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับประกอบกันไป ดูให้ดูหลังนะครับ นี่ก็ เป็นโต้คนปลุกเสกเลยนะครับเป็นคนทำนะครับเนี่ย มาขุนพรหมเลยนะครับอืมเป็นองค์ที่สามครับผม อืม สวยไหมครับ เขาผสมน้ำรักเข้าไปแบบว่าเนื้อแข็งมากเลยนะครับ ไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะครับ อืม สมเด็จแหวกม่านนะครับ ก็ หลักสิบล้านนะครับประมาณนี้ สวยๆอย่างนี้นะครับ โกเก่านะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับ เดี๋ยว เรามาส่อง ก็ส่องไอ้ที่ที่แล้วก็ส่องตัวองค์นี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหา ของ อี พี ต่อไปนะครับ เนี่ยคลิปต่อไปเป็น บางขุนพรหมองค์ที่สี่ของผมนะครับ อืม สมเด็จปกโพนะฮะ อืม ก็เหมือนกันนะ เหมือน เหมือนแวกม่านเนี่ยนะฮะ ที่ ที่มี มี มี มีลูกศิษย์มีอะไรทำ เหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่เนี่ยบางขุนพรหมนะ เขาก็เลยมาเล่นบางขุนพรหมกัน อันนี้ ยี่สิบห้า ใบนะฮะ จะมีอีก เล็ก อ่า น้อยกว่านี้ก็มีนะครับ อืม เดี๋ยวมาช่วงหน้าเรามาดูองค์นี้กันนะครับ สำหรับนี่ก็ คงจบลงไป คงต้องจบลง เพียงเท่านี้นะครับ อืม สำหรับ สมเด็จแหวกม่านเนี่ยนะฮะ ก็มาให้ดูกันนะครับ ก็เป็นพิมพ์พิมพ์หนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยนะครับ ก็จะเขาจะตัดตรงนะครับ ตัดตรง อายุแคลไซต์ก็จะได้นะครับ เนื้อเขาจะ จะสะอาด เหมือนกับว่าที่ผมเจอจะสะอาดกว่านี้นะครับ จะสีขาวๆ สีเหมือนกับ เนื้อปูนเพชรนะครับ เนื้ออยู่ต้นนะครับ ถ้าเป็นเนื้อของลูกศิษย์เนี่ย อายุแคลไซต์จะ จะไม่ถึงนะครับ พอเห็นแคลไซต์เนี่ย เห็นขนาดของมันเราก็รู้เลยนะครับว่ามันเนี่ย มันไม่ใช่ยุคของสมเด็จนะครับ คือแท้แต่ไม่ทันอะ ก็คือของ ของพระนาค วัดระฆังนะครับ ถ้าเจอแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะของตัวใดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมีอีกหลายวัดเลยทำนะครับ เขาก็เลยมาตัดปัญหาเล่นเนี่ย ดูง่ายๆเลยนะครับ บางขุนพรหมเลยเนี่ย ดูตัวตัดเอาเนี่ย ปกโพนะครับ อืม เพราะว่าจะมาดูไอ้ดูแคลไซต์เนี่ย บางคนมันก็ดูไม่เป็นเนี่ย ก็เห็นหมดละแคลไซต์เหมือนกันนะครับ จาก รุ่น พระนาคเนี่ยก็ทำติดๆกันเลยนะฮะ อืม เลยดูกันยากอ่ะ เขาก็เลยมันเหมือนกับเรื่องของสมเด็จ วัด อ่า สมเด็จวัดระฆังกับสมเด็จปราสาทนะฮะ ที่เอาเนี่ยมวลสารของบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ ที่เป็นเศษซากนะฮะ เอามาตำใหม่แล้วเอามาทำในปี สองพันห้าร้อยหก เนี่ยนะครับ อืม วัดพระใหม่อ่ะ แต่ว่าเนี่ยเขาทำได้เหมือนกับพระเก่าอ่ะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อืม แต่เขาก็ทำได้จริงๆนะฮะ การผสมน้ำยาเคลือบอีกทีนะ เคลือบแคลไซต์ที่ตำออกมาจากเนี่ยภูบางขุนพรหมที่เป็นเศษซากนะครับ อันนี้จะเป็นกูเก่าคู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีการลงรัก แดงนะครับ ลงรักปิดทองแดงเนี่ยเหมือนกันเลยครับเนี่ยก็คือทำจากวัด แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวมาตรวจสอบอีกทีว่าเนี่ย หลวงหรือราชทำเนี่ยนะฮะอืมกันอีกทีนึงแต่องค์นี้ก็เคลียร์แล้วนะฮะก็คือเนี่ย ทำจากวัดนะครับแบบนี้เลยนะครับ การลงรักแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำเป็น อี พี แยกไปอีกทีแล้วกันนะครับ การลงรักสีแดงนะครับ ก็จะเห็นพิมพ์คะแนนไปแล้วนะครับเนี่ย ค่อยมา ดูกันอีกทีหนึ่งก็คือคงไม่ต้องทำหรอกครับก็คือมาดู ตัวนี้ตัวนี้ต่อก็ก็จะเป็นสตอรี่นะครับ แล้วผมผมอีกองค์หนึ่งครับผมองค์ที่สี่นะครับ อืม องค์แรกก็เดี๋ยวค่อยมาดู อี พี หน้าแล้วกันเดี๋ยวให้ดูบางขุนพรหมทุกองค์ของผมนะครับ ก็คือเก็บไว้บ้างนะฮะก็คือไม่ต้องถึงกับเยอะแยะหรอกนะฮะ แต่อนาคตก็คงจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะนี่ก็เป็นพระใหม่ของผม เอามาเปิดตัวให้คนในวงการได้ดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอช่วงหน้านะครับสำหรับ ปกโพนะครับ ยี่สิบห้าใบเลยนะของผมเนี่ยปกโพใหญ่เลยนะครับ อ่า เป็น บางขุนพรหมนะครับ ของแท้แน่นอนนะจะให้ส่องขาไฟก่อน เห็นไหม แน่นๆนะครับ จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยผมก็ครบเซตนะครับถ้าแต่ถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไอ้เหี้ยของ ของยุคไหนอีกไงแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นพิมพ์เนี่ย มันก็พอได้พอแทนก็เท่ากับว่าตอนเนี้ย พิมพ์ของผมก็ครบแล้วนะฮะมันก็ครบแล้วล่ะนะครับ ถึงไม่มีฐานแซมก็มีเกศบัวตูมก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย